สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ คุณแม่จัดให้น้องเดมี่ในลุคผมหยิกสวยเหมือนตุ๊กตา น้องเดมี่เสิร์ฟความน่ารักมากับทรงสุดชิค เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนเลยทีเดียวค่ะ สำหรับหนูน้อยคนนี้นั่นก็คือน้องเดมี่ ลูกสาวแม่ลิเดียและพ่อแมทธิว ยิ่งโตยิ่งน่ารักขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ ล่าสุดคุณแม่จัดให้ทรงผมสุดชิค หยิกทั้งหัวไปเลยจ้า ลุคนี้เรียกได้ว่าน่ารักมากจริงๆค่ะ โดยทำเอาหลายๆคนหลงรักสาวน้อยตาแป๋วเขาเต็มๆหัวใจแล้วล่ะค่ะ สำหรับน้องเดมี่ลูกสาวคนเล็กของลิเดีย ศรัณย์รัชต์กับแมทธิวดีน ที่ต้องบอกว่าพัฒนาการในวัยสองขวบมีโมเมนต์น่ารักน่ารักมาให้เห็นตลอด โดยล่าสุดหนูน้อยเดมี่ก็ทำหัวใจของพี่ๆป้าๆนั้นละลายไปกับลุคใหม่ผมหยิกเลยล่ะค่ะ โดยเพิ่มความสดใสด้วยกิฟรูปผีเสื้อ โดยแม่ลิเดียได้นำคลิปเบื้องหลังมาให้ดูอีกด้วย ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นเด็กน้อยที่นิ่งมากๆ นั่งเรียบร้อย ให้พี่ช่างผมจัดแต่งทรงอย่างง่ายดาย ผลลัพธ์ที่ออกมานั้นน้องเดมี่น่ารักมากราวกับตุ๊กตาจริงๆ หลายคนเห็นแล้วอยากขออุ้มไปตั้งที่บ้านเลยทีเดียวค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจาก Daily Life Express หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดรับชมข่าวใหม่ๆจากช่อง Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ